เรามาดูโจทย์เลขยกกำลังข้อนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้นะลูกเป็นโจทย์ที่น่าสนใจข้อหนึ่งนะครับ และโจทย์ข้อนี้นะลูกถ้าใครรู้เทคนิคการคิดนะครับ โจทย์ข้อนี้จะกลายเป็นโจทย์ที่ง่ายมากนะครับ แต่ถ้าไม่รู้นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากข้อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับลูกจุดสังเกตของโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่า 2กำลัง x นะลูกเท่ากับ 3กำลัง y เท่ากับ 4กำลัง z เท่ากับ 24 ยกกำลัง 10นะครับ โจทย์ถามหา 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y บวก 1 ส่วน z นะครับ เรามาดูกันครับลูก อาจารย์จะบอกเทคนิคคิดเร็วให้นะครับในการทำโจทย์ข้อนี้ จุดสังเกตนะครับลูก เราดูนะครับว่า 2 คูณ 3 คูณ 4 นะครับ จะได้ 24 พอดีเป๊ะนะครับ สังเกตไหมครับลูกโจทย์สไตล์แบบนี้ จะมีจุดที่เราสังเกตได้ก็คือ ตัวหน้าตัวกลางและตัวที่3นะครับคูณกันจะเท่ากับตัวขวาสุดพอดีเลยนะครับ นั่นก็คือเอา2คูณ3คูณ4จะเท่ากับ 24 พอดี เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ใช้ก็คือ 1 ส่วน x นะลูกบวก 1 ส่วน y บวก 1 ส่วน z จะเท่ากับ 1 ส่วน 10 นะครับ นี่คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับ เห็นไหมลูกว่าหลักการง่ายมากนะครับ บางคนบอกเฮ้ยอาจารย์แค่นี้จริงเหรอ แค่นี้จริงครับ เห็นไหมลูกว่าโจทย์ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ แต่อยู่ที่ว่าใครรู้มันก็คือง่าย คนที่ไม่รู้ก็จะกลายเป็นความยากสำหรับคนคนนั้นนะครับ สังเกตนะลูกอีกครั้งนะลูก เอาตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 คูณกันจะเท่ากับตัวขวาสุด เพราะฉะนั้น 1 ส่วนเลขยกกำลัง 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y บวก 1 ส่วน z จะเท่ากับ 1 ส่วน 10 นี่คือคำตอบครับ